กาแฟนะครับมันเป็นอาหารและเครื่องดื่มมันคือ art พี่
โอ
art ที่มีมองหลายมิตินะพี่ถ้าภาพถ่ายภาพเขียนพี่ดูกับตาพี่สิ
้อืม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  อืม
ถ้าพี่ฟัง speech พี่ฟังสุนทรพจน์พี่ฟังดนตรีพี่ฟังกับหูสิดื่มใช้ปากของพี่เองไงไม่มีเขาเล่าว่าไงเมื่อกี้พี่กินปุ๊บพี่ก็รู้แล้วว่าเฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวผมค่อยอธิบายให้ฟังเพราะอะไร
อืมอืมอืม อืม เออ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 นะใช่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  อืมอืมอืม
เคยใช่ไหม ดังนั้นไม่มีเขาว่าพี่มันมาจากโครงสร้างของผลไม้นะพี่เป็นเครื่องดื่มเพื่อมิตรเป็นเครื่องดื่มที่ทุกคนได้มานั่งเจอกันได้พบปะกัน สวัสดีครับผมชื่อก้องนะครับเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟคั่วมือและท่องเที่ยวเชิงเกษตรอยู่ที่ระนองครับผมเป็นหนึ่งในนักชิมใน200คนของโลกจากสถาบัน CQI ครับ ผมรู้จักกาแฟจากการบังเอิญและผมก็เหมือนกับคนทั่วไปนะครับที่ดื่มกาแฟผมเรียนจบที่พาณิชย์พระนครนะครับแล้วก็ผมเป็นครีเอทีฟที่อายุน้อยสุดของประเทศไทยในตอนนั้นนะครับแล้วก็ผมก็มีความรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่เลวร้ายมากนะฮะผมก็เลยเกษียณลาออกตั้งแต่อายุ 21 22 ผมเห็นพี่น้องในอำเภอผมที่ปลูกกาแฟมากที่สุดของประเทศไทยดื่มกาแฟ Coffee Mix และ Instant กันผมดูหน้าซองมีน้ำหนักสุทธิ 20 กรัมหลังซองมีกาแฟสำเร็จรูป 10% สารความหวานแทนน้ำตาล 52% ครีมเทียม 37% เจือสีและแต่งกลิ่นสังเคราะห์ 1-2% มีกาแฟแค่ 2 กรัมเองนะฮะซองละ 4 บาทนะฮะถ้ากิโลมี1,000 กรัมก็ต้อง500 ซองก็ตกกิโลละ 2,000 ละผมถามเขาขายกาแฟได้โลกี่บาทเขาบอกได้โลละ45 บาทแต่เขากินกาแฟกิโลละ 2,000 ผมก็แค่สงสัยนะครับ ก็กลับมาดูโครงสร้างว่าเอ๊ะทำไมพวกเราถึงไม่สามารถกำหนดราคาสินค้าได้ทำไมเราไม่ดื่มกาแฟของพวกเรานะครับบังเอิญผมเจอพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับท่านบอกว่าอาชีพเกษตรกรนี่กว้างขวางมากตั้งแต่เตรียมการเพาะปลูกดูแลรักษาเก็บเกี่ยวจัดการแปรรูปและกระทั่งตลาดให้ทุกคนทำงานสุดความสามารถนะฮะการเกษตรถึงจะเป็นผลดี ผมจบพาณิชย์พระนครมาครับดังนั้นผมเข้าใจ Marketing Mix มันคืออะไรผมก็สร้างโครงสร้างใหม่ขึ้นมานะฮะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผมเริ่มจากกาแฟเราเรียกว่า fine grade นะฮะเราเริ่มเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วนะฮะเพราะว่ากาแฟเป็นสินค้าที่ลึกลับซับซ้อนมากเราไม่รู้จักกาแฟกันผมนะฮะกลับมามองมันในบริบทที่ไม่ใช่พืชเศรษฐกิจไม่ใช่อะไรเงี้ยฮะเรากลับมามองบริบทของผลไม้นะฮะผลไม้ที่ดีๆที่ปลูกได้ที่บ้านเรานะครับถ้าเรามีการจัดการที่ดีดังนั้นผมจึงจะมาสอนว่าโครงสร้างผลไม้ที่ดีกายภาพที่ดีเนื่องจากว่าพวกเราอยู่ที่ perfect มากนะครับระนองนะฮะเราอยู่เหนือเส้น equator line นะฮะแล้วก็กาแฟมันเป็นผลไม้ที่อยู่บนต้นนานที่สุดในโลกนะฮะประมาณ 9-10 เดือน เริ่มสุกแล้วเริ่มทยอยสุกแล้วปกติเราอยู่ซีกโลกเหนือเนี่ยมันก็จะสุกราวเดือนพฤศจิกาครับพฤศจิกาธันวามกราถ้าซีกโลกเหนือนะครับแล้วมันขึ้นอยู่กับ climate ของแต่ละปีด้วยปีนี้จะสุกไวครับนี่คือปัญหาของกาแฟใต้บางครั้งที่พอฝนมาไม่สม่ำเสมอทำให้มันสุกไม่พร้อมกันนะครับโรบัสนะฮะนี่กาแฟโรบัสนะครับโรบัสภาษาละตินแปลว่าแข็งแรงทนทานดังนั้นเขาไม่มีโรคนะฮะพอเขาไม่มีโรคนะฮะดังนั้นเขาจะออกลูกตามข้อสังเกตนะฮะผลไม้ที่ดีมันจะต้องสุกจัดนะฮะดังนั้นกว่าที่เขาจะสุกจัดนะครับเป็นสีแดงดังนั้นในอดีตที่ผ่านมาพอไปงาน commercial เราไม่สนนะฮะบางทีมีเม็ดดำแห้งคาต้นเราก็เอาเราทุกอย่างเม็ดอ่อนเม็ดเน่าเราเอาหมดเลยนะฮะนี่คือสาเหตุที่ในตอนต้นที่เรามองมันในมุมของพืชเศรษฐกิจแต่ถ้าเรามองในมุมของผลไม้เราต้องเก็บทีละลูกละวันนี้พวกเราก็เริ่มโตขึ้นเราก็เริ่มเห็นข้อมูลเราเห็นข้อมูลกันทุกคนนะครับเราเองก็ดื่มกันตลอดชีวิตกันอยู่แล้วบางที คำตอบจะมีเฉพาะคนที่อยากหาคำตอบแล้วก็สงสัย ตราบใดก็ตามถ้าเราจัดการเขาดีเขาก็ดี ส่วนใหญ่เราจะปัญหากับระบบทุนนิยมมากกว่านะฮะที่โฆษณาของดีแต่ว่าพอขายกาแฟเกรดล่างกันอยู่กันทั้งหมดแล้วก็ที่สำคัญผู้บริโภคเองทั้งหมดก็ดันไม่มีความรู้ด้วย รู้จักโฆษณารู้จักเขาแล้วว่าถ้าเรามีความรู้กันจริงๆเราจะดื่มกาแฟดำที่ดีส่วนตัวผมนะฮะผมไม่ใช่คนพัฒนากาแฟนะฮะผมกลับมามองว่าผู้บริโภคคือผู้พัฒนากาแฟคนมีสองแบบคือมีคนรู้กับคนไม่รู้นะครับถ้าคนรู้แนะนำคนไม่รู้และถ้าคนไม่รู้รับฟังคนรู้โลกนี้ก็ไม่มีคนไม่รู้อีกต่อไปมันเป็นหน้าที่ของคนรู้ครับ โดยเฉพาะเศรษฐกิจ สังคมแบบนี้ล่ะถ้าเด็กๆบางคนถูก disrupt เรื่องของงานไปนะฮะจะกินกาแฟอะไรร้านบางทีบางเมืองท่องเที่ยวถูกปิดไปแล้วจะทำอย่างไรเขาสามารถมีอาชีพอย่างนี้ได้หรือไม่ไม่ยากอะครับนี่คืออาร์ตนะฮะที่รู้จักที่สำคัญเป็นของที่ผลิตที่บ้านเราครับ ผมก็คิดว่านะฮะนี่พอเป็นความรู้มันเป็นสาธารณะนะฮะมันเป็น butterfly effect นะครับ อย่างน้อยผมได้สอนคน 4-5 แสนคนนะฮะอย่างน้อยนับแสนแสนคนนะฮะได้คั่วกาแฟดื่มเองได้ดื่มกาแฟเองกันอยู่ที่บ้านอย่างน้อยนับร้อยนับพันคนนะครับเขาได้สร้างแบรนด์เองนะเขาเอาตัวรอดได้ด้วยตัวเองอย่างน้อยโลกมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วก็ยังไม่หยุดนะฮะขยายไปไม่หยุดนะครับผมก็คิดว่าความรู้นี่คือสาธารณะนะฮะผมเองก็ต้องขอบคุณ หมายถึงว่าพระบรมราโชวาทนะฮะถ้าเกิดพวกเรามีความเข้าใจแล้วก็กระจ่างแล้วก็เคลียร์นะฮะอย่างเงี้ยประเทศเราถึงจะเดินแล้วก็ขับเคลื่อนเดินไปหน้าได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรแล้วก็เป็นอาชีพที่ยั่งยืนด้วยนะฮะ